ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนบทเรียนออนไลน์กันนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องคำศัพท์ยานพาหนะนะคะสำหรับชั้นอนุบาลปีที่สองค่ะ โดยคุณครูจีราพรสินจันทึก หรือว่าคุณครูแจงนะคะ เด็กๆพร้อมไปเรียนกันหรือยังคะ ไปดูกันเลยค่ะคำแรกนะคะเด็กๆอ่านตามและพูดตามครูแจงนะคะ แล้วก็สะกดคำนะคะ คำแรก police car police car หรือรถตำรวจนะคะ เด็กๆ รถตำรวจนะคะ สะกดตามค่ะ P O L I C E police C A R car รถนะคะ police car แปลว่า รถตำรวจค่ะ คำต่อไปค่ะ bicycle bicycle แปลว่า จักรยาน B I C Y C L E bicycle แปลว่า จักรยานนะคะเด็กๆ คำต่อไปค่ะ T R U C K truck truck แปลว่า รถ รถบรรทุกนะคะ เด็กๆ รถบรรทุกนะคะ เอาไว้ทำอะไรคะ รถบรรทุกไว้ขนสิ่งของหรือขนสินค้า และก็จะมีตู้บรรทุกนะคะ อยู่ด้านหลัง รถคันใหญ่มากเลยค่ะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เด็กๆชอบดูที่ไหนคะ ดูที่การ์ตูนใช่ไหมคะ แล้วก็จะเห็นนะคะว่าคันใหญ่มาก มีน้ำหนักที่มากนะคะ truck แปลว่ารถบรรทุกค่ะ คำต่อไปค่ะ scooter scooter หรือสกูตเตอร์นะคะ เป็นจักรยานคันเล็กๆนะคะ เด็กๆก็สามารถเล่นได้นะคะ โดยการใช้เท้าถีบไปด้านหลังนะคะ scooter scooter คำต่อไปค่ะ motorcycle motorcycle หรือรถจักรยานยนต์นะคะ ที่บ้านเด็กๆมีไหมคะ รถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ที่คุณพ่อคุณแม่ขับไปทำงานกันนะคะ ค่ะ เรามาสะกดกันนะคะ M O T O R C Y C L E motorcycle หรือรถจักรยานยนต์ค่ะ คำต่อไปค่ะ van van รถตู้ รถตู้ อ่านตามครูแจนะคะ V A N van รถตู้ V A N van รถตู้ค่ะ เด็กๆเคยนั่งไหมคะรถตู้ อ่ารถตู้คือรถโดยสารที่ บรรทุกคนได้จำนวนตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า คนขึ้นไปนะคะ หรือรถตู้โดยสารประจำทาง รถรับส่งนักเรียนนะคะ เด็กๆเคยนั่งใช่ไหมคะ ค่ะ คำต่อไปค่ะ Taxi Taxi T A X I T A X I Taxi Taxi คืออะไรคะ คือรถบริการนะคะ รับส่งผู้โดยสารนะคะ โดยคิดเงินจากค่ามิเตอร์ระยะทางที่เรานั่งไปตามจุดที่ เราให้พนักงานขับรถ ไปส่งเราถึงจุดหมายนะคะ นี่เขาเรียกว่ารถแท็กซี่หรือรถบริการสาธารณะค่ะ คำต่อไปนะคะ bus bus หรือรถประจำทางนะคะ อ่านตามครูแจนะคะ B U S B U S bus รถประจำทางนะคะ รถประจำทางคือรถโดยสารที่บรรทุก จำนวนคนได้มากๆนะคะ หรือจำนวนประมาณ หนึ่งถึงยี่สิบ คนขึ้นไปนะคะ โดยวิ่ง ระยะทางที่ยาวไกลนะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ หรือเคยนั่งไหมคะเด็กๆ หรือที่เราเห็นที่โรงเรียนเราก็คือรถรับส่งนักเรียนนะคะ รถโรงเรียน นี่ก็คือรถบัสเช่นกันค่ะ คำต่อไปค่ะ School bus School bus นะคะ หรือหรือรถโรงเรียนนะคะ รถโรงเรียนนักเรียนเคยเห็นไหมคะ ที่โรงเรียนจะเป็นสีอะไรคะ สีเหลืองนะคะ สีเหลืองที่เราเคยเห็น หรือเป็นรถบัสที่ปรับอากาศที่มีสองชั้นเนี่ยค่ะ มาอ่านตามครูใจนะคะ S C H O O L School B U S Bus รวมกันนะคะ School Bus แปลว่า รถโรงเรียนค่ะ คำต่อไปนะคะ train train หรือรถไฟค่ะเด็กๆ train แปลว่ารถไฟนะคะ T R A I N T R A I N train แปลว่ารถไฟค่ะ รถไฟวิ่งที่ไหนคะ บนถนนหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ รถไฟวิ่งบนรางนะคะ คำต่อไปค่ะ boat boat B O A T B O A T boat แปลว่าเรือพายค่ะ เรือเด็กๆเห็นที่ไหนคะ ในแม่น้ำลำคลองใช่ไหมคะ จะมีไม้พายด้วยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเรือพายค่ะ คำต่อไปนะคะ rocket rocket แปลว่าจรวดค่ะ อ่านพร้อมกันนะคะ R O C K E T R O C K E T rocket แปลว่าจรวดค่ะ คำต่อไปนะคะ ship ship แปลว่าเรือใหญ่ค่ะ S H I P S H I P ship เรือใหญ่ค่ะ เรือใหญ่เห็นที่ไหนคะ ในทะเล ค่ะเด็กๆ วันนี้เราได้มาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับยานพาหนะแล้วนะคะ เด็กๆ สามารถทบทวนบทเรียนได้ที่ช่อง YouTube นี้นะคะ เราจะก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไปนะคะ วันนี้ครูแจงไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ